Mazda เสริมแกร่งให้ยานยนต์ไฟฟ้าโดยการจับมือกับเบอร์หนึ่งด้าน อี วี จีน เร่งพัฒนาโครงสร้างรถยนต์ไฟฟ้ารูปแบบใหม่ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าจากค่าย Mazda ซึ่งก็เห็นว่าช่วงหลังๆนี้นะครับ ค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นทำการบ้านสู้ศึกรถยนต์ไฟฟ้ากับค่ายรถยนต์แบรนด์จีนกันแบบรัวๆเลยนะครับ และล่าสุด Mazda Motor Corporation ที่เป็นบริษัทร่วมทุนในจีนกับฉางอัน ได้จับมือกับยักษ์ใหญ่ที่เป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งของโลกอย่าง Contemporary Amperex Technology Company Limited หรือ catl โดยการจับมือครั้งนี้นะครับ จะเป็นการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้ารูปแบบใหม่ที่ล้ำสมัยของ catl นะครับ โดยการพัฒนาโครงสร้างรถยนต์ไฟฟ้ารูปแบบนี้ ทาง catl ได้ใช้ทีมวิจัยกว่า สองหมื่น ชีวิต และทุ่มทุนกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน ล้านหยวน หรือราวๆ แปดแสนหกหมื่น ล้านบาท สำหรับโครงสร้างรถยนต์ไฟฟ้ารูปแบบใหม่นี้ โดยเน้นย้ำไปที่ความปลอดภัยในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ให้เข้ากับโครงสร้างทั้งระบบ เพราะโครงสร้างตัวถังรถยนต์ไฟฟ้าที่ดีนะครับ มีความสำคัญไม่แพ้กับการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าจาก catl ซึ่งแบตเตอรี่ของทาง catl นะครับ ก็ผ่านการทดสอบหลายรายการแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทดสอบไฟไหม้ การฝังเข็มนะครับ การแช่น้ำ และอื่นๆ และอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อความปลอดภัยของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้านะครับ นั่นก็คือโครงสร้างรถยนต์ไฟฟ้า โดยแพลตฟอร์มโครงสร้างรูปแบบใหม่จาก catl นี้นะครับ ทาง catl ได้ใช้ชื่อว่า Bedrock Skateboard Chassis หรือว่า ซี ไอ ไอ ซี Ultra High Security Ultimate Edition ซึ่งเป็นการพัฒนามาจาก ซี ไอ ไอ ซี Skateboard และนอกจาก Bedrock Chassis ของ catl จะมีความโดดเด่นในเรื่องของความปลอดภัยแล้วนะครับ ยังมีการจัดการด้านพลังงานที่ดีขึ้น เพื่อให้แชสซีกลายเป็นตัวพาพลังงานที่จะขับเคลื่อนรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างอิสระและมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้นะครับ ทาง catl ยังได้มีการโชว์ผลทดสอบจากโครงสร้างรถยนต์ไฟฟ้าแบบใหม่ โดยเคลมว่า ซี ไอ ไอ ซี Bedrock Chassis สามารถดูดซับแรงกระแทกได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยได้โชว์ผลทดสอบการใช้ ซี ไอ ไอ ซี Bedrock Chassis นะครับ หรือว่า ซี ไอ ไอ ซี Ultra High Security Ultimate Edition ในการชนด้วยความเร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้ Bedrock Chassis หรือว่า ซี ไอ ไอ ซี Ultra High Security Ultimate Edition ที่นำมาทดสอบการชน ก็มีการพรางตัวอย่างมิดชิด เดี๋ยวเราลองมาดูผลทดสอบลักษณะการชนไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งก็เป็นการชนเต็มพื้นที่ด้านหน้ารถ ก็เป็นการเร่งความเร็วให้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็อัดเข้าไปเต็มแรง ก็จะเห็นว่า action เท่ากับ reaction นะครับ ตามโมเมนตัมของรถหลังเกิดการชน ซึ่งชนแค่ด้านหน้านะครับ แต่ว่าชิ้นส่วนด้านท้ายนะครับ ก็หลุดออกมาเช่นเดียวกัน และผลทดสอบการชนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าด้านหน้าเนี่ยยับไม่เหลือนะครับ แต่ว่าอุณหภูมิใต้ท้องรถที่มีแบตเตอรี่อยู่นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า องศาเซลเซียส ในส่วนของแบตเตอรี่ก็ไม่เกิดความเสียหาย โหลดกระแสไฟฟ้าลดลงจนเหลือศูนย์ภายใน ศูนย์จุดสอง วินาที ซึ่งเมื่อเกิดการชนนะครับ จะมีการตัดกระแสไฟฟ้าแรงดันสูงแบบทันที ซึ่งการชนนะครับ ถึงแม้ส่วนหน้าเนี่ยจะยับไม่เหลือชิ้นดีนะครับ แต่ว่าในส่วนของเสา A นะครับ ยังคงรูปเดิม รวมถึงในส่วนของประตูนะครับ ก็ยังคงเปิดได้ และที่สำคัญนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ก็ไม่เกิดประกายไฟหรือว่ามีการลุกไหม้ตามมา ซึ่งถึงแม้หลังจากการชนนะครับ จะมีการทดลองนำรถไปจอดทิ้งไว้ ก็ยังไม่เกิดอาการลุกไหม้ใดๆนะครับ และการร่วมมือกันระหว่าง Chang'an Mazda และ catl นะครับ ก็มีตัวแทนจากทั้งสองฝั่งร่วมลงนามและบันทึกภาพหลักฐานกันอย่างชัดเจน ซึ่งในอนาคตนะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีการใช้แบตเตอรี่รูปแบบใหม่จากทาง catl ด้วยเช่นกัน ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ทาง catl ก็ได้เปิดตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตแบบซูเปอร์ชาร์จ สี่ ซี ที่จะชาร์จถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน สิบห้า นาที ชาร์จ สิบ นาทีวิ่งได้ไกล สี่ร้อย กิโลเมตร ในนามแบตเตอรี่เฉินซิง ซึ่งติดตั้งกับรถยนต์ไฟฟ้าไปแล้วกว่า สามสิบเก้า รุ่นจาก สิบหก แบรนด์ และจะมีการติดตั้งเพิ่มเติมในรถยนต์ไฟฟ้าอีกกว่า หกสิบเจ็ด รุ่น โดยแต่ละแบรนด์นะครับ เท่าที่เขาเอามาโชว์ก็คุ้นหน้าคุ้นตาลักษณะโลโก้แบรนด์อยู่บ้างนะครับ แต่ล่าสุดนะครับทาง catl ก็ได้มีการเปิดตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตอย่างแบตเตอรี่ซูเปอร์ชาร์เจอร์ สิบสอง ซี ซึ่งแบตเตอรี่รูปแบบใหม่นี้นะครับ มีการใช้กราไฟต์ซูเปอร์คริสตัลรุ่นใหม่ที่มีอนุภาคตัวนำขนาดต่ำกว่าไมครอน ออกแบบอย่างแม่นยำบนพื้นผิวกราไฟต์ทำให้ปรับปรุงความเร็วในการใส่ลิเธียมไอออนได้อย่างมาก และมีการสร้างโซลูชันอัจฉริยะในการรับส่งประจุความเร็วสูงเฟสของเหลวระดับนาโน ช่วยให้ไอออนลิเธียมเคลื่อนตัวได้อย่างรวดเร็ว เร่งรอบในการชาร์จและคายประจุ และซ่อมแซมรอยแตกร้าวได้ทำให้แบตเตอรี่มีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น ลดจุดด้อยที่เทคโนโลยีชาร์จเร็วทำให้แบตเตอรี่มีอายุสั้นลง นอกจากนี้นะครับยังมีการเพิ่มพื้นที่การส่งผ่านอิเล็กตรอน สอง เท่า ซึ่งทาง catl นะครับก็เปรียบเหมือนเป็นการขยายถนน และเซลล์แบตเตอรี่เปรียบเหมือนรถยนต์ ซึ่งการขยายพื้นที่ที่เปรียบเหมือนการขยายถนนนะครับทำให้เซลล์แบตเตอรี่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้ความร้อนของแบตเตอรี่ลดลง กำลังไฟที่สามารถชาร์จได้นะครับมากกว่า หนึ่งจุดสาม เมกะวัตต์ ซึ่งเหนือกว่าแบตเตอรี่เทคโนโลยีใหม่ของ byd นะครับที่สามารถปล่อยกำลังไฟได้ถึง หนึ่ง เมกะวัตต์ จากเทคโนโลยีการชาร์จ double GaN ซึ่ง byd นะครับเคลมเทคโนโลยีชาร์จเร็วไว้ที่ สอง กิโลเมตรต่อวินาที และชาร์จ ห้า นาทีวิ่งได้ไกล สี่ร้อย กิโลเมตร แต่เทคโนโลยีชาร์จเร็วของ catl ล่าสุดนะครับ ชาร์จ สามสิบ วินาที วิ่งได้ไกล เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร หรือ สองจุดห้า กิโลเมตรต่อวินาที ชาร์จ ห้า นาทีวิ่งได้ไกล ห้ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งถ้าดูจากคลิปนี้นะครับที่ทาง catl ได้โชว์ความสามารถของเฉินซิง Supercharger สิบสอง ซี นะครับ จะเห็นได้ว่ากระแสไฟฟ้าสูงสุดที่ทำได้จากคลิปนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย แอมป์ กำลังไฟฟ้าที่สามารถทำได้สูงสุดในคลิปนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลวัตต์ ทาง catl ยังมีการพัฒนาแบตเตอรี่โซเดียมไอออนรูปแบบใหม่ที่ดีกว่าเดิม โดยมีการปรับสมดุลเคมีรูปแบบใหม่ และพัฒนาเทคโนโลยีการแยกไอออนแบบรวดเร็ว เพิ่มระยะห่างระหว่างโครงข่าย ลดความต้านทานโดยรวม ปรับปรุงประสิทธิภาพในการทำงานที่อุณหภูมิต่ำในระดับอิเล็กโทรไลซิส ซึ่งการปรับปรุงประสิทธิภาพลักษณะนี้นะครับ ก็ทำให้แบตเตอรี่ลดการแข็งตัวในสภาวะหนาวเย็นจัด โดยมีการทดสอบการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในอุณหภูมิต่ำกว่าลบสี่สิบ องศาเซลเซียส ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าที่มีการติดตั้งแบตเตอรี่โซเดียมไอออนที่พัฒนาใหม่ ยังสามารถรักษาประสิทธิภาพในการใช้พลังงานได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูงนะครับ แบตเตอรี่โซเดียมไอออนยังสามารถใช้งานได้แม้อุณหภูมิสูงถึง เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส เพิ่มความหนาแน่นของพลังงานให้กับแบตเตอรี่โซเดียมไอออนได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน มีการทดสอบความปลอดภัยของแบตเตอรี่ชนิดนี้ สูงกว่าระดับมาตรฐานอุตสาหกรรม และปัจจุบันนะครับ ทาง Mazda ก็ได้ผลิตและเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าออกมาหนึ่งรุ่นแล้วนะครับ นั่นก็คือ sedan ไฟฟ้าอย่าง Mazda อี ซี ซิก หรือ Mazda ซิก อี และสำหรับสเปคด้านขุมพลังและสมรรถนะที่ปรับเปลี่ยนของ Mazda ซิก อี จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร เคลมอัตราสิ้นเปลืองพลังงานอยู่ที่ สิบหกจุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ในรุ่น Standard Range สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ได้ใน เจ็ดจุดหก วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับระยะทางการวิ่งที่ ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วนรุ่น Long Range นะครับ จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลัง สองร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ แปดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อนล้อหลัง สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย ได้ใน เจ็ดจุดแปด วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งได้ไกลถึง หกร้อย กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ นอกจากนี้นะครับ ยังรองรับการชาร์จไฟกระแสสลับสูงสุดที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ส่วนกระแสตรงหรือ ดี ซี Fast Charge นะครับ รองรับสูงสุดถึง สองร้อย กิโลวัตต์ ซึ่งในรุ่น Standard Range นะครับ จะชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบสอง นาที ส่วนรุ่น Long Range นะครับ ชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลา สี่ สิบห้า นาที และชาร์จเพียง สิบห้า นาทีนะครับสำหรับ ดี ซี Fast Charge จะสามารถวิ่งได้ไกล สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ซึ่งก็อย่างที่หลายๆคนทราบนะครับว่าสำหรับ Mazda อี แซด ซิก หรือว่า Mazda ซิก อี ใช้แพลตฟอร์มเดียวกับพื้นฐานของ Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด ซึ่งเป็น sedan ไฟฟ้าจากค่ายฉางอันที่ทำตลาดในประเทศไทยนะครับ ซึ่งความน่าสนใจของ Mazda ซิก อี นอกจากจะเป็นการนำแพลตฟอร์มของ Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด บวกกับการพัฒนาช่วงล่างในรูปแบบของ Mazda ก็ยังมีความน่าสนใจอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Standby จากระยะไกล การตอบโต้ด้วยเสียงจากภายนอกของรถ ซึ่งอย่างในคลิปตัวอย่างนะครับ จะเป็นการสั่งในการเปิดฝาท้ายของรถผ่านคำสั่งเสียง ระบบ Face ไอ ดี จดจำใบหน้า ซึ่งจะมีการ sync การตั้งค่ากว่า เจ็ดสิบ รายการ โดยติดตั้งในตำแหน่งเหนือพวงมาลัย ซึ่งเมื่อทำการสแกนใบหน้าแล้วนะครับ จะมีการปรับตำแหน่งต่างๆ ตามค่าที่เจ้าของใบหน้านั้นนะครับ ได้ setting เอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งเบาะนั่ง ตำแหน่งของกระจกมองข้าง ติดตั้งแท่นชาร์จ wireless กำลังไฟ ห้าสิบ วัตต์ที่คอนโซลกลาง รวมถึง Mazda อี แซด ซิก รุ่นนี้นะครับ ก็ยังให้สปอยเลอร์หลังปรับไฟฟ้ามาด้วย ติดตั้ง เอ อาร์ เอช ยู ดี ความละเอียดสูงขนาด ห้าสิบ นิ้ว และระบบช่วยเหลืออัจฉริยะ ไอ เอ ซี ซี รวมถึงการจำลองสถานการณ์สำหรับการช่วยเปลี่ยนเลน ยู ดี แอล ซี สำหรับตัวโครงสร้างขับเคลื่อนไฟฟ้านะครับ อย่างที่หลายๆคนทราบกันว่าเป็นโครงสร้างเดียวกับทางฉางอานดีพอลและนอกจากนี้นะครับยังมีระบบช่วยจอด เอ พี เอ รองรับระบบ วี ทู แอล หรือจ่ายไฟออกสู่เครื่องไฟฟ้าภายนอกตัวรถอยู่ที่ สามจุดสาม กิโลวัตต์ และระบบความบันเทิงนะครับ จะมีการติดตั้งลำโพงจาก Sony ถึง สิบสี่ ตำแหน่ง พร้อมจอกลาง แอล ซี ดี ขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว ส่วนจอควบคุมนะครับ จะให้ขนาดมาที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว พวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน สอง ก้านท้ายตัด และ เอส ยู วี ไฟฟ้านะครับที่กำลังจะเปิดตัวอีกหนึ่งรุ่น นั่นก็คือ Mazda อี ซี หกสิบ หรือ Mazda ซี เอ็กซ์ ซิก อี ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นที่มีแนวโน้มว่าจะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย และทาง Mazda นะครับก็ยกให้ Mazda อี ซี หกสิบ เป็นอีกหนึ่งผลงานชิ้นเอกที่รวมความสนุกในด้านการขับขี่ของ Mazda กับเทคโนโลยีอัจฉริยะได้อย่างลงตัว ซึ่งในส่วนของไฮไลท์ต่างๆสำหรับ Mazda อี ซี หกสิบ นะครับสำหรับงานดีไซน์ภายนอกทาง Mazda ต้องการทำให้ Character Soul of Motion กลับมาโดดเด่นอีกครั้ง ซึ่ง Mazda อี ซี หกสิบ ยังใช้การออกแบบตามหลัก Aerodynamic และมีการใช้เทคนิคการเจาะช่องอากาศ เก้า ช่อง ตามส่วนต่างๆของรถ ซึ่งจะช่วยลดค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศ และมีการเคลมระยะการขับขี่เพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเอ็ด กิโลเมตร จากประโยชน์ของการเจาะช่องอากาศ ลดเสียงลมได้ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับสร้างแรงกดให้กับรถยนต์ได้ถึง เจ็ จ็ดร้อยห้า นิวตัน ขณะที่ขับขี่ด้วยความเร็วสูง ซึ่งก็จะทำให้การควบคุมรถในขณะที่มีความเร็วสูงเสถียรมากขึ้น ซึ่งความสวยงามจากการเจาะช่องลมต่างๆ ใน Mazda อี ซี หกสิบ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลพลอยได้ จากรถยนต์ไฟฟ้าคอนเซปต์ Mazda Arata เล็กน้อย โดยมิติตัวถังของ Mazda อี ซี หกสิบ หรือ Mazda ซี เอ็กซ์ ซิก อี นะครับ จะอยู่ที่ขนาดความยาว สี่พันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสอง มิลลิเมตร ส่วนดีไซน์ภายในนะครับ ก็จะโดดเด่นด้วยหน้าจอขนาด ยี่สิบหกจุดสี่ห้า นิ้ว ความละเอียด ห้า เค พร้อมลำโพงคุณภาพสูงถึง ยี่สิบสาม ตัว รองรับระบบ Dolby Atmos ซึ่งจะทำให้ผู้ขับขี่ Mazda เพลิดเพลินไปกับประสบการณ์ความบันเทิงแบบเต็มรูปแบบ ส่วนเบาะคู่หน้าของ Mazda อี ซี หกสิบ นะครับ ก็มีการออกแบบลักษณะเบาะใกล้เคียงกับ Avatr ศูนย์เจ็ด ซึ่งเบาะคู่หน้านะครับ ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมที่รองน่อง โดยฝั่งคนขับนะครับ ก็จะมีพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน สองก้านท้ายตัด พร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับสภาพการขับขี่ของผู้ขับ และ เอ อาร์ เอช ยู ดี ซึ่งจอ เอ อาร์ เอช ยู ดี ของ Mazda อี ซี หกสิบ จะเป็นจอ เอช ยู ดี แบบ ทรี ดี ที่ใช้สายตาเปล่าตัวแรกของโลก เทียบเท่าขนาด หนึ่งร้อย นิ้ว ติดตั้งระบบช่วยเหลือภายในห้องโดยสารจาก เอ ไอ มากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย รายการ ครอบคลุมทุกความต้องการภายในห้องโดยสาร ส่วนคอนโซลกลางนะครับ ก็จะมีแท่นวาง Wireless Charger พร้อมช่องเก็บของและช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ซึ่งช่องเก็บสัมภาระส่วนท้ายนะครับ สามารถจุได้ สามร้อยห้าสิบ ลิตร และเมื่อพับเบาะสามารถขยายความจุได้ถึง สองพันสามสิบหก ลิตร ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระที่ฟรังด้านหน้านะครับ จุได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ลิตร ส่วนในเรื่องของขุมพลังและสมรรถนะนะครับ ก็เป็นรูปแบบเดียวกับ Deepal เอส ศูนย์เจ็ด โดยตัวเริ่มต้นนะครับ ให้พละกำลังที่ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อนล้อหลัง รองรับระยะทางการวิ่งที่ ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วนรุ่น Long Range นะครับ จะมากับพละกำลัง สองร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ แปดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อนล้อหลัง เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ หกร้อย กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ซึ่งจะมีการพัฒนาในส่วนของชาร์จเร็วเป็น สองร้อย กิโลวัตต์ เหมือนกับ Mazda อี ซี ซิก หรือ Mazda ซิก อี sedan ไฟฟ้าของ Mazda ที่กำลังจะเปิดตัวในประเทศไทย ส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ ก็มีการติดตั้งถุงลมนิรภัย เก้า ใบ และระบบขับขี่อัจฉริยะระดับ แอล ทู ที่จะทำงานร่วมกับกล้องความละเอียดสูง ห้า ตัว เรดาร์คลื่นมิลลิเมตร ห้า ตัว เรดาร์อัลตราโซนิก สิบสอง ตัว โดยระบบความปลอดภัยแบตเตอรี่พัฒนาร่วมกับทาง catl และ CALB ถึงระบบขับขี่อัจฉริยะของ Mazda อี ซี หกสิบ นะครับ จะใช้ชิปประมวลผลรุ่นใหม่ สถาปัตยกรรมการผลิต สี่ นาโนเมตร ซึ่งเป็นตัวแรกของโลกจากทาง MediaTek รองรับการประมวลผล จี พี ยู อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด teraflop การประมวลผลแบบการรวม ซี พี ยู และ จี พี ยู หรือการประมวลผลแบบ เอ พี ยู อยู่ที่ ยี่สิบ Trillion Operation per sec โครงสร้างตัวถังทำจากเหล็กกล้าความแข็งแรงสูง โดยเป็นเหล็กขึ้นรูปร้อน สอง จิกะปาสคาล และเหตุผลที่ทางเรานะครับ ได้เอ่ยว่าทำไม catl เป็นเบอร์หนึ่ง อี วี จีน ทั้งๆที่ไม่มีรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ของตัวเอง เนื่องจากทาง catl นะครับเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่อันดับหนึ่งของโลก รวมถึงเรื่องของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า แต่ไม่มีการผูกขาดทางการตลาด หรือการผลิตรถยนต์และชิ้นส่วนออกมาขายเอง อีกทั้งยังมีแบรนด์พันธมิตรยานยนต์ต่างๆ มากมาย เหมือนกับผู้ผลิตซอฟต์แวร์ยักษ์ใหญ่ของจีนอย่างหัวเว่ยที่ไม่มีแบรนด์รถยนต์เป็นของตัวเองเช่นเดียวกัน แต่เป็นการจับมือเป็นพันธมิตรกับแบรนด์อื่นๆ และร่วมกันพัฒนาระบบต่างๆ ภายในรถยนต์ รวมถึงระบบอัจฉริยะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND.